สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2565 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราจะมาดูผลของวันที่ 7 กันก่อนนะคะ วันที่ 7 เนาะนอยเฉพาะกิจออก 846 นะคะ 846 ตารางตัวเด่น 4 มานะคะ แต่ว่า 46 แอดไม่มีเนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 37 นะคะ แอดมี 73 ตัวที่เน้นด้วยเนาะ แล้วก็ตารางเราก็มานะคะ 7337 นะคะ พิเศษนะคะ 089 8998 แอดไม่มีเนาะ ตารางมาแค่ 9 นะคะ มีแต่ 93 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 93 เนาะ ตารางมานะคะ 93 แล้วก็ตัวเจาะ 93 มาตรงๆนะคะ 2 นอยแล้วเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกตินะคะ 525 25 แอดก็ไม่มีเนาะ 25 มาตารางนะคะ อันนี้เข้าตารางเนาะพี่น้องจ๋า ตัวเด่นมาหมดเลยเนาะ แอดมี 27 23 24ล่าง 23 23 มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ มาเข้าด้วยเนาะ ส่วนล่างนะส่วนบน VIP เนาะ 400 ล่าง 08 วันนี้คิดว่าเบิ้ลมา แต่ว่าให้ไปที่ 77 กับ 99 มา 00 นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ตัวเจาะเข้าไป 3 คู่แล้วก็ตารางด้วยเนาะ คู่หนึ่งนะคะ ส่วน VIP เราหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเสียดายมากเลยเกือบแตกสีนอยแล้ว ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขอาจจะหลายตัวนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวเด้อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้เนาะ ไปตามต่อกันของวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ คัดตัวที่ชอบไปนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะรวมทั้งหมด4นอยนะคะแต่ถ้า จะนำไปเป็นแนวทางนอยอื่นก็ได้นะคะ เรามาดูตัวเด่นกันนะคะดูตารางตัวเด่นเนาะ ตารางตัวเด่นแอดก็จะมี4 7 8 5 2 0นะคะ มาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะ แอดจับคู่ก็จะมี8 2บางวันก็ได้เรียงให้บางวันก็ไม่ได้เรียงเด้อพี่น้องจ๋า8 5นั่น8 5มาก่อน8 4อีกแล้วอ่ะ8 4 8 7นะคะ71 27 74 75นะคะ ท่านไหนที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ3ตัวก็เช่นกันเนาะพี่น้องจ๋าจับได้นะคะ มาดูชุดกันเนาะสำหรับชุดกันในวันนี้นะคะ21 42 29 52นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะวันนี้ว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ แอดก็จะเน้นไปที่82นะคะ84 87 75ส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่21 21 4 2 5 2 29อย่าลืมกลับหัวเด้อ29เป็น26นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าก็จดไว้แคปไว้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็สามารถดูในตารางกำลังวันเนาะอาจจะชอบคนละตัวกับที่แอดเน้นก็ได้เนาะพี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูนะคะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้นะคะติดต่อสอบถามได้เนาะ ID Line หรือว่า QR Code แอดลงไปที่ชุมชนนะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ